สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุคนจ้ามื้อนี้แม่ยายจอยจะพาพี่น้องมาเข้าครัวเด้อจ้าเด้อเมนูที่แม่ยายจอยจะพาพี่น้องเฮ็ดมื้อนี้ก็คือ อ่อมไก่จ้ะพี่น้องจ้าอันดับแรกเราก็สิใส่น้ำลงไปเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ใส่พวกเครื่องที่เราได้ตำไว้เตรียมไว้เนาะค่ะเนาะก็มีอ่าหัวสิงไคหัวหอมแล้วก็กระเทียมสองกีบจ้ะแล้วก็พริกสดนะคะเนาะพริกจินดาพริกจินดาแดงสดแล้วก็ตำละเอียดเนาะพี่น้องใส่ลงไปคั่วจ้ะ คั่วให้เกิดกลิ่นหอมก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า คั่วให้เกิดกลิ่นหอมก่อนจ้ะจังใส่ไก่ลงไปเนาะค่ะเนาะ บางคนเพิ่นก็อาจจะใส่น้ำมันเด้อจ้ะเด้อแต่ว่าแม่ยายจอยใส่น้ำแทนเนาะค่ะเนาะ การที่เฮาเฮ็ดแบบนี้จะซอยให้ไก่บ่มีกลิ่นคาวเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า สูตรการเฮ็ดอ่อมไก่เนาะค่ะเนาะให้มันมีรสชาติ หอมนะคะเนาะหอมแล้วก็บ่มีกลิ่นคาวจ้า คั่วไปจ้ะ เครื่องที่เฮาได้ตำไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะมีข่าตะไคร้กระเทียมหัวหอมแล้วก็พริกจินดาแดงเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้อ วิธีการเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ คั่วไปจ้ะหลังจากเกิดกลิ่นหอมเรียบร้อยแล้วเฮาก็จะใส่ไก่ลงไปเนาะค่ะเนาะไก่ที่เฮาได้ล้างเตรียมทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ ใส่ลงไปจ้า คั่วจ้าหลังจากนั้นก็คั่วนะคะเนาะคั่วให้เข้ากับเครื่องเนาะค่ะ คั่วเกือบสุกนะคะพี่น้องคั่วจนเกือบไก่จะสุกนะคะเนาะเฮาก็จังค่อยปรุงนะคะพี่น้องจ๋า แม่ยายจอยก็ใส่กระทะเด้อค่ะเด้อแม่ยายจอยบ่ได้มีหม้อนะคะเนาะแม่ยายจอยก็ใส่กระทะคือเก่าจ้า หลังจากนั้นเราก็จะปรุงนะจ๊ะ น้ำปลาแดกจ้ะพี่น้องจ๋า ใส่น้ำปลาแดกลงไปเนาะค่ะเนาะอย่าเฝ้าใส่หลายเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจังค่อยซิมเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่ามันขาดอีหยังเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมันจะเข้มเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ใส่รสดีจ้ะพี่น้องจ๋า ตามด้วย ผงชูรสจ้าใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยเนาะแล้วแต่ผู้มักเนาะจ้าผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะเด้อ ขั่วจ้ะขั่วให้ไก่เกือบสุกนะคะเนาะเฮาจังใส่น้ำเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวจังค่อยใส่น้ำจ้ะมันจะเฮ็ดให้ไก่บ่คาวเนาะค่ะเนาะ นี่จอยกะจับกระทะไว้น้ำเนาะ ใส่น้ำปลาไปนิดนึงจ้ะ อย่าฟ้าวใส่หลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมันจะเค็มเด้อจ้ะเด้อ ขั่วจนไก่เกือบสุกนะคะเนาะ ขั่วจนไก่เกือบสุกเลย ไก่จะได้บ่คาวเนาะค่ะเนาะวิธีการที่อีกวิธีหนึ่งเนาะค่ะเนาะที่เฮ็ดให้ไก่บ่คาวก็คือ อ่า ล้างแล้วก็สะเด็ดน้ำไว้พี่น้องพยายามให้มันอย่ามีน้ำเนาะค่ะเนาะให้มันสะเด็ดน้ำสะเด็ดน้ำไว้เนาะค่ะเนาะ ไก่กะ เกือบสุกแล้วพี่น้องจ๋าเกือบสุกแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำลงไปเนาะค่ะเนาะ น้ำก้นครกจ้ะพี่น้องจ๋าเทลงไปเลยจ้ะ เทลงไปเลยจ้า หลังจากนั้นทาให้ไก่สุกแป๊บหนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋าเราจังมาใส่ข้าวคั่วแล้วก็ใส่ผักลงไปเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่ไก่เริ่มสุกจ้ามันก็จะเกิดฟองแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะเราก็ตักออกเด้อค่ะเด้อ ตักฟองออกเนาะค่ะเนาะตักฟองออกค่ะ พอฟองนี่มันจะเทศให้รสชาติอาหารของเฮามีกลิ่นคาวเนาะค่ะเนาะตักออกจ้า แกงอ่อมเนาะค่ะผู้ใดมักซดน้ำก็ใส่น้ำหลายได้เด้อค่ะเด้อ ใส่น้ำน้อยน้ำหลายแล้วแต่มักเนาะค่ะเนาะ แม่จอยก็ใส่น้ำพอสมควรจ้ะมื้อนี้ เพราะว่าผักกะหลายเติบเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตักฟองออกนะคะเนาะตักฟองตักมันของไก่ออกเนาะค่ะ ผู้ใดบ่มีข้าวคั่วบ่มีข้าวเบื่อเนาะค่ะมื้อนี้แม่จอยใส่เป็นข้าวคั่วแทนเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดบ่มีข้าวเบื่อก็สามารถใส่เป็นข้าวคั่วแทนเนาะค่ะเนาะไก่ก็เริ่มสุกแล้วเนาะค่ะพี่น้องจ๋า แม่จอยก็สิใส่ข้าวคั่วเด้อค่ะมื้อนี้บ่มีข้าวเบื่อก็ใส่ข้าวคั่วได้เด้อค่ะเด้อ นี่จ้ะ ใส่ลงไปจ้ะ เพื่อความเข้มข้นแล้วก็นัวเนาะค่ะเนาะข้าวคั่วจะซอยให้แกงอ่อมมีรสชาติหอมข้นเข้มข้นเนาะค่ะ แม่จอยก็ใส่ไปสองช้อนจ้ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ผักลงไปจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้แม่ยายจอยมีผักหลายอย่างนะคะเนาะมีบักเขือนะคะเนาะมีบักเขือกะหล่ำนะคะขาดบ่ได้เด้อค่ะกะหล่ำจะซอยให้รสชาติของแกงอ่อมเฮามันหวานมีรสชาติหวานเนาะค่ะกะหล่ำจะเฮ็ดให้รสชาติของน้ำแกงหวานเนาะค่ะ ใส่บักเขือลงไปจ้า กะหล่ำปีจ้ะ เดี๋ยวมันก็จะยุบลงไปเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมันก็ยุบลงไปจ้ะพี่น้องจ้า ผักกาดจ้อนจ้ะพี่น้องจ้า แล้วก็ดอกหอมนะคะเนาะดอกหอม แล้วก็ต้นหอมจ้ะพี่น้องจ้าต้นหอม ที่ขาดบ่ได้อีกหนึ่งอย่างก็คือผักชีลาวเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวแม่ยายจอยจะใส่เนาะค่ะเนาะ ให้อันนี้มันยุบลงไปสักก่อนจักน้อยนะคะพี่น้องจ๋าใส่ผักชีลาวลงไปนะคะเนาะ ขาดบ่ได้ค่ะแกงอ่อมหัวใจหลักอยู่กับผักชีลาวคือกันเด้อค่ะเด้อผักชีลาวซอยให้มีรสชาติหอมนะคะเนาะ เป็นเอกลักษณ์ของแกงอ่อมเนาะค่ะเนาะแกงอ่อมนี่เป็นเอกลักษณ์ก็คือกลิ่นของผักชีลาวเนาะค่ะซอยให้รสชาติหอมเนาะค่ะเนาะ รสชาติของแกงข้าวหอมเนาะค่ะคันน้ำมันหน่อยไปก็สามารถเติมได้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋าสามารถเติมได้เนาะค่ะเนาะ นี่แม่ยายจอยก็จะใส่ผักชีลาวไปจ้ะ ใส่ลงไปจ้ะ หัวใจสำคัญเลยเนาะค่ะเนาะผักชีลาว คนให้ผักยุบลงไปก่อนจ้ะพี่น้องจ้า เต็มกระทะอะยะคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะกินอิ่มๆแซ่บๆพี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะจ้ะเนาะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆเมนูอีสานของเฮาเนาะค่ะเมนูอาหารอีสานของเฮามื้อนี้แกงอ่อมไก่ แซ่บๆนัวๆเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดเองแซ่บเองอีกแล้วจ้า ใส่ผักหลายๆเนาะค่ะเนาะ น้ำนี่คันผู้ใดมักซดน้ำก็ใส่น้ำหลายจักหน่อยจ้า ใส่น้ำเยอะนิดนึงนะคะเนาะอันนี้เฮากะสิทาให้ผักทุกอย่างสุกซะก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋าให้ทุกอย่างสุกแล้วเฮาจังมาซิมรสชาติเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าเฮาต้องเติมอีหยังอีกบ่เนาะค่ะนะพี่น้อง รสชาติอาหารนี่ไผมักรสชาติแบบใดก็สามารถปรุงตามใจชอบเลยได้เนาะได้เลยเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าโอ้ยแม่ยายจอยกะน้ำลายไหลพี่น้องเว้าผิดเว้าถูกเนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นเฮาก็สิทาให้ผักสุกซะก่อนจ้ะพี่น้องทาอีกแป๊บนึงเด้อจ้ะเด้อทาอีกแป๊บนึงจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งหน้าตาอาหารเมนูแกงอ่อมไก่ของแม่จอยมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะว่าจะแซ่บขนาดใดเนาะจ้ะพี่น้องอ่าพี่น้องไก่กระสุกผักกระสุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ้า อุ้ยเดือดปัดๆเลยพี่น้องคนน่ะเต็มหม้ออาญะคือเก่าจ้า เต็มหม้ออาญะคือเก่าพี่น้องจ้า จะแซ่บพอจากผักหลายๆเนาะค่ะเนาะเมนูนี้เหมาะสำหรับคนที่มักกินผักเนาะค่ะมักกินผักเนาะค่ะเนาะหอมๆจ้าพี่น้องหอมห่วยๆจ้า เต็มถาดเต็มกระทะคือเก่า หลังจากนั้นเราก็จะมาชิมรสชาติเบิ่งนะคะเนาะว่ามันขาดอีหยังบ่พี่น้องจ๋า ชิมรสชาติดูก่อนเนาะค่ะเนาะ อืมพี่น้อง ขาดนัวนิดนึงจ้ะพี่น้องจ๋า แม่ยายจอยก็จะใส่รสดีลงไปจ้า ตามด้วยน้ำปลานิดนึงจ้ะพี่น้องจ๋า น้ำปลานิดนึงจ้า อู้เป็นตาแสบคักพี่น้องจ๋า เป็นตาแสบคักจ้าแสบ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 จ้ะพี่น้องจ๋า ขั้นตอนสุดท้ายจ้าพี่น้องขาดบ่ได้จ้าลูกโดดพี่น้องจ้าใส่ลงไป นั่นพี่น้องเรียบร้อยแล้วจ้าแกงอ่อมไก่ แซ่บๆฮ้อนๆกินกับข้าวเหนียวนะคะพี่น้องจ้าแซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะเด้อ มากินแซ่บๆกับแม่ยายจอยเด้อจ้าแกงอ่อมไก่จ้า ขอบคุณที่รับชมนะคะเด้อแม่ยายจอยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแม่ยายจอยเด้อจ้า สวัสดีค่ะ